สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋าโค้ชนะคะ ใบนี้จะเป็นรุ่น กระเป๋าสตางค์กลางที่เป็นรุ่นดิสนีย์นะคะ ก็คือตรงเนี้ยจะมี glitter มากที่มันแตกต่างจากรุ่นอื่นๆปกติแล้ว แล้วหนังของเขาเนี่ยจะเป็นหนังลูกวัวแบบนิ่มนะคะ คือทั้งใบเลยทั้งข้างบนข้างล่าง แล้วก็ตรงซิปตรงนี้จะเป็นหนังลูกวัว ซึ่งค่อนข้างจะนิ่มมากนะคะ คือถ้ามันเทียบกับรุ่นปกติที่มันเป็น canvas เนี่ยก็คือจะแบบเป็นหนังแข็งๆ เป็นซิปรอบนะคะ ตรงนี้สามารถใส่แบงค์พันได้ค่ะ แบงค์พันใส่ได้พอดีเนาะ ข้างในตรงนี้ ข้างในสามารถใส่การ์ดได้ 8 การ์ดนะคะ ที่เป็นช่อง แล้วก็ยังสามารถใส่ไว้ตรงนี้ ซึ่งช่องนี้เนี่ยก็คือมันจะกว้างมาก ใส่ทั้งแบงค์ที่ใช้แป๊บๆหรือการ์ดก็ได้ ตรงนี้ก็สามารถใส่เหรียญได้ค่ะ และนี้เนี่ยก็จะมีเหรียญอยู่นะคะ การ์ด เดี๋ยวนี้คือโค้ชก็ บางรุ่นก็จะไม่ให้แล้ว หลายๆรุ่นที่อเมริกาก็คือจะไม่ให้การ์ดกันแล้วนะคะ แต่ใบนี้ของที่ร้านก็คือยังมีการ์ดเหลืออยู่เนาะ สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็น ที่ tag นะคะเนี่ยยังเป็น tag แบบเก่าอยู่ จริงๆแบบใหม่ก็คือมีหลายแบบแล้ว มีประมาณ 3 แบบที่เจอของรุ่นใหม่ๆตอนนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือชื่อรุ่น Belle Medium Zip Around ส่วนตรงนี้จะเป็นโค้ดของ รุ่นนี้นะคะ ก็คือ C2894 ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะเขียนอย่างนี้ Vanilla Cream Multi ก็คือสีของกระเป๋า ราคาเต็ม ตอนนี้รุ่นดิสนีย์นี่หาแทบไม่ได้แล้วนะคะ ก็ราคาขึ้นกันมากๆแล้วใน eBay อันนี้พอดีเรากดจากเว็บมาได้ แล้วก็ยังมีเหลืออยู่ไม่กี่ใบนะคะ ยังไงติดตามทาง IG ได้เลย ส่วนอันนี้เป็นเหมือน แท็กที่ไว้ใช้ติดกันขโมยอะไรแบบนี้ค่ะ คือถ้าลูกค้าได้กระเป๋าโค้ชไปแล้วเจออันเนี้ยก็คือต้องเอาออกด้วย ไม่งั้นไปห้างแล้วมันก็จะร้องนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ